Ranger XLS ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ไหนไม่มีน้องป๊อปมีให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ค่ะที่ปรึกษาการขาย Ford ไอ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ วันนี้น้องจะพามาดูนะคะ อย่างที่น้องบอกไว้เลยว่า Ranger XLS นั่นเองนะคะ ซึ่งคันข้างหลังเราคันนี้นะคะ เป็นสีดำเงานี่วิงวับจับตากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้าตัว Ranger XLS นะคะ ราคาค่าตัวพี่เขาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วคันนี้นะคะที่พิเศษไปยิ่งกว่านั้นนะ อย่างที่น้องบอกนะคะว่าพี่ๆคนไหนนะ อยากได้ส่วนลดนะคะ ราคาเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้นะคะ หรือจะเลือกเป็นใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ฟรีชุดแต่งก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะผ่อนสบายๆ อยากได้แบบไหนขอแค่บอกเท่านั้นเองนะคะ น้องป๊อปจัดให้ได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยววันนี้น้องพามาดูค่ะว่ารถคันนี้นะเขามีรายละเอียดมี detail หรือว่าแต่งอะไรไปเพิ่มบ้างนะคะ ซึ่ง เดิมๆนะคะของรถคันนี้นะ เครื่องยนต์เขาจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เป็นเครื่องไบเออร์ไม่ใช่นะคะ เครื่อง single turbo นั่นเองนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร single turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ ทั้งหมด หก speed ด้วยกันนะ และโหมดการขับขี่นะคะ ที่มีมาให้มากถึง สี่ โหมด เพราะฉะนั้นแล้วรองรับในทุกๆการใช้งานทุกๆ สภาพถนนแน่นอนนะคะสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้นะ และที่สำคัญนะคะพลาดไปไม่ได้เลยสำหรับรถ Ford ของเรานั่นก็คือแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเอง ถามว่าน้องป๊อปไอ้ Ford Pass พี่ได้ยินมานานแล้วสามารถทำอะไรได้บ้าง สตาร์ทรถได้ล็อกรถได้นะคะปลดล็อกรถก็สามารถทำได้นะคะ เช็คตำแหน่งตัวรถก็สามารถทำได้ และที่สำคัญนะคะ สามารถนัดหมายศูนย์บริการผ่านมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้น สะดวกสบายสุดๆ และที่สำคัญนะคะแอปพลิเคชัน Ford Pass ตรงนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมรายปี ให้พี่ๆทุกคนใช้ฟรีกันไปเลย และเห็นอย่างนี้นะคะสำหรับเจ้าตัว Ranger XLS นะ ถึงแม้ว่าเวลาสตาร์ทนะคะ เขาจะยังใช้ดอกกุญแจเสียบแล้วก็สตาร์ทอยู่ แต่ Ranger XLS สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นพี่ๆหายห่วงเลย รุ่นอื่นนะคะ อะไรที่เขาทำได้ XLS ตัวเริ่มต้นของเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ มา มาดูกันต่อเลยค่ะว่ารถคันนี้นะใส่ชุดแต่งอะไรเข้าไปเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ อย่างที่เห็นเด่นๆเลยนะคะ ทางด้านบนตรงฝากระโปรงด้านบนตรงนี้นะ จะมีอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะเป็นตัวอักษรนะคะ แปะให้สวยงามนะคะ แต่ว่าจริงๆเรารถเดิมๆเขาไม่ได้มีมาให้นะคะ ตรงนี้เป็นการติดเข้าไปเพิ่มเติมเนาะและ อย่างที่น้องชอบพูดประจำนะคะสำหรับตัวอะคริลิกนะ สามารถเลือกทำสีได้เลยนะคะ อยากได้สีดำสีขาวสีแดงสีเขียวสีชมพูสีส้มสีแสดสีไหนก็บอกได้นะคะ สามารถทำสีให้ได้นะคะ ถัดลงมานะคะ กระจังหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เขาเรียกว่ากระจังหน้าของ Victor นะคะ จะเป็น วี หนึ่ง หรือว่าเวอร์ชันหนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งลักษณะของเขานะคะจะเป็นซี่ตั้งและมีช่องที่ค่อนข้างห่างนะคะ พี่ๆสามารถดูได้ก็เทียบอยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือน้องนะนะคะ เทียบให้ดูอยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือเนาะ ลักษณะนะคะที่แตกต่างจากกระจังหน้าแบบเดิมที่เป็นรูปรังผึ้งก็คือจะอย่างที่น้องบอกจะมีซี่ตั้งนะคะแล้วก็จะมีตะแกรงด้านหลังนะคะที่สามารถช่วยเรื่องระบายอากาศภายในห้องเครื่องนะคะก็ยังสามารถทำได้อยู่และถ้าพี่ๆคนไหนนะเป็นกังวลกับเจ้าตัวกระจังหน้าแบบเดิมเนาะที่ช่องมันค่อนข้างใหญ่กลัวหินจะกระเด็นนะคะกลัวหินจะดีดเข้าไปพอเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์แบบนี้นะนอกจากจะสวยงามแล้วนะคะยังสามารถคลายกังวลเรื่องหินที่จะดีดเข้าไปภายในห้องเครื่องไปโดนรังผึ้งได้อีกด้วยนะคะ และด้านบนนะคะไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดสามดวงตรงนี้นะสามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันนะคะว่าอยากได้เป็นสีขาวหรือว่าอยากได้เป็นสีส้มซึ่งคันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นสีขาวเนาะถ้าไฟมันเป็นสีส้มค่ะตัวนี้จะเป็นสีส้มแบบชัดเจนเลยนะคะแล้วนอกจากนี้สามารถติดมาเพิ่มเติมได้อีกต่างหากนะคะว่าอยากได้เล็กกลางใหญ่ไซส์ไหนก็จัดให้ได้นะคะมามาดูด้านล่างกันต่อเลยค่ะว่าด้านล่างของรถคันนี้นะมีอะไรตัวกันชนด้านหน้านะคะจะเป็นหนึ่งในชุดวิกเตอร์เหมือนกันนะคะสำหรับตัวรถ Ranger นั่นเองนะคะซึ่งเหมือนเดิมเลยว่าตัวกันชนด้านหน้านะคะสามารถทำสีได้นะว่าพี่ๆอยากได้สีไหนนะคะเป็นสีดำก็ได้นะคะแล้วก็ด้านล่างสามารถเลือกสีได้นะว่าอยากได้เป็นสีดำด้านแบบนี้อ่าเป็นสีเทาหรือว่าเป็นสีดำด้านนะคะตัวอกทางด้านล่างตัวนี้ก็สามารถเลือกได้ แล้วก็ตัวชุดแต่งตรงนี้นะคะเป็นการติดครอบเข้าไปเพิ่มเติมนะสำหรับตัวชุดวิกเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสบายใจหายห่วงได้เลยนะแล้วก็ด้านหน้านะคะสำหรับรถคันนี้นะพลาดไปไม่ได้เลยที่จะต้องพูดถึงนั่นก็คือเจ้าตัวไฟหน้านะคะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะไฟหน้าก็มาเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนอกจากจะไฟหน้า แอล อี ดี แล้ว Daylight นะคะก็เป็น แอล อี ดี รูปตัว C แบบนี้เหมือนกัน ยังไม่พอค่ะนอกจากนั้นนะทางด้านล่างนะคะยังมีไฟตัดหมอกให้อีกต่างหากช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยนะคะเวลาพี่ๆขับขี่นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดนิดมืดหน่อยลงใต้ดินหรือว่าเข้าลานจอดนะคะเวลาหมุนพวงมาลัยไปทางไหนไฟตัดหมอกฝั่งนั้นเขาก็จะติดให้นะคะไม่ได้เสียแต่อย่างใดนะคะเขาเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันในเรื่องของการใช้งานเนาะแล้วก็ส่วนตกแต่งเพิ่มเติมนะคะเรื่องของความสวยงามนะก็มีครอบไฟหน้ามานะคะเป็นแบบสีดำด้านนะแล้วก็มีโลโก้นะคะคำว่า Ranger มาด้วยนี่สีแดงแบบนี้ตัดกันกับสีดำกับตัวรถเลยนะคะสวยงามใช่ไหมล่ะคะเท่สุดๆไปเลยไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะว่ารถคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะ มาด้านข้างนะคะของเจ้าตัวรถคันนี้นะที่เห็นสะดุดตาสุดๆเลยก็คือเจ้าตัวคิ้วล้ออันนี้นะคะอันนี้จะเป็นหนึ่งในชุดวิกเตอร์เหมือนกันนะคะจะเป็นคิ้วล้อแบบเหลี่ยมขนาดหกนิ้วนะคะถ้าเออจริงๆแล้วตัวนี้เขามีให้เลือกหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นหกเหลี่ยมนะคะเป็นแบบกลมธรรมดานะคะหรือว่าจะมีเป็นแบบว่าเป็นหมุดอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะแล้วก็ตัวแม็กนะคะอันนี้จะเป็นแม็กลายก้านวายป๊อปชอบเรียกว่าเป็นลายก้านวายเล็กเนาะเพราะว่าเขาเล็กจริงๆแล้วเขาก็จะมาเป็นคู่กันนะคะถ้าพี่ๆสังเกตนะเขาก็จะมาเป็นคู่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็มาในสีดำเงานะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเข้ากันแล้วก็จะแมทกับตัวรถเลยรถก็สีดำเงา แม็กก็ดำเงาเหมือนกันนะคะ สวยงามมาพร้อมกับยางซูแม็กนะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยาง เอ ที นะคะ All Terrain ลุยได้ในทุกๆเส้นทางแน่นอนนะคะสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้นะ สังเกตเห็นเลยว่าทางคิ้วล้อนะคะ ทั้งยางทั้งหน้าแม็กนะนี่ fitment ดีมากๆนะคะ เสมอกันทุกอย่างเลยสวยงามนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวกระจกถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พับไฟฟ้า แต่เขาปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้นะ สะดวกสบายและที่สำคัญกระจกมองข้างใหญ่มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นรถเราใหญ่อยู่แล้วนะ กระจกมองข้างใหญ่นะคะ ก็จะช่วยเรื่องทัศนวิสัยให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างนี่มีรองเบ้ามือจับมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสีดำอ่าสีดำด้านนะคะ แมทกันกับเจ้าตัวครอบไฟทางด้านหน้าเลย เพราะว่ามีอะคริลิกคำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในนะของรถคันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเบาะเขาจะปรับแค่สี่ทิศทางเท่านั้นนะ แต่ก็เรียกได้ว่า สะดวกสบายเหมือนกันเขาเรียกว่าใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ อยากดูข้างในใช่ไหมล่ะอ่ะมาเดี๋ยวน้องพาไปดูนะคะมา เข้ามาดูกันเลยค่ะ ทางด้านในของคันนี้นะ อย่างที่น้องบอกนะคะ ตัวเบาะเขาปรับได้ สี่ ทิศทางเนาะแล้วก็พวงมาลัยนะคะ ของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้ว จอตรงกลางนะคะ Sync โฟร์ เอ นะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายแล้วเรียบร้อย ถึงแม้ว่าจะไม่มี Wireless Charger มาให้ แต่ก็มีอะไรคะ มี ยู เอส บี มาให้นะคะ ทั้งหมด สอง พอร์ตด้วยกัน มีโหมด M นะคะ หรือว่าโหมด manual ให้ change เกียร์กันได้ หก speed เลย แล้วก็เบรกมือแบบธรรมดาหรือว่าเบรกมือแบบ manual นั่นเองนะคะ อย่างที่น้องบอกนะว่าตัวรถคันนี้ค่ะ สามารถเขาเรียกว่าการใช้งานเขาไม่ได้ซับซ้อนเนาะ สามารถใช้งานได้นะคะ ง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆ เลย ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากเปลี่ยนรถกระบะนะจากค่ายอื่นมาเป็นตัว Ford นะคะ เอ็กซ์ แอล เอส ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าการใช้งานเขาค่อนข้างเข้าใจง่ายเลยนะคะ แล้วก็ตัวถังน้ำมันนะคะ ถ้าปลดล็อกรถแล้วแค่กดเข้าไปเขาก็จะเด้งออกมาเลย แล้วถังน้ำมันของเรานะคะ จุอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะคะ วิ่งได้ไกลๆเลยนะอาจจะเห็นแปลกตานะคะ ด้านหลังทางนี้นิดนึงนะ มันก็คือเจ้าตัว roll bar นะคะของรุ่น Wildtrak นั่นเองนะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะชอบ ถ้าไม่ชอบ roll bar แบบสี่เหลี่ยมแขนคู่นะคะ หรือว่าไม่ชอบ roll bar แบบกลมเนาะ ก็จะมีอีกหนึ่งแบบนะคะ อันนี้คือ roll bar ของ Wildtrak นั่นเองนะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้เนาะนี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเอาจริงๆแล้วดูแต่ภายนอกนะ ถ้าแบบว่าไม่ได้สังเกตอะไรมากก็แทบแยกไม่ออกเลยจริงๆนะคะว่า เอ็กซ์ แอล เอส หรือว่า Wildtrak กันแน่เนาะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะของรถคันนี้นะ ตัวไฟท้ายเปลี่ยนเป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล เอส เหมือนเดิมอะค่ะเขาจะเป็นแค่หลอดไส้ แต่อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับครอบไฟท้ายให้อีกต่างหากนะคะ มาเป็นแบบสีดำด้านเหมือนกัน และที่สำคัญนะคะ ทางด้านหลังรถคันนี้เลยนี่ สวยงามเขาเรียกว่าเป็นตัวครอบฝาท้ายนะคะ แบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนาะ อย่างที่ป๊อปบอกนะคะในหลาย ๆ คลิปเนาะว่าเจ้าตัวครอบฝาท้ายตรงนี้ค่ะหรือว่าครอบกระบะท้ายเนาะมันสามารถทำสีได้นะคะ ถ้าพี่ๆไม่อยากได้สีดำอยากได้สีขาวนะคะ ตัวอักษรสีแดง ขาวเขียวดำเขียวดำแดงหรือว่าจะเป็นสีไหนนะคะ สามารถแจ้งได้เลยเพราะว่าเขาทำสีได้นะคะ ทั้งชิ้นนี้ทั้งตัวอักษรแล้วก็ทั้งพื้นหลังนะ แยกกันได้เลยนะคะ รวมถึงอะคริลิกคำว่า Ranger ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นสีแบบดำด้านเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่ป๊อปบอกเลยค่ะว่า มันสามารถเปลี่ยนสีได้ตามที่พี่ๆต้องการเลยนะคะ และออปชันเสริมนะคะของเจ้าตัว Ranger XLS นะทางด้านหลังเขาจะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีเซ็นเซอร์ แต่ว่าถ้าพี่ๆอยากติดนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งนะคะของรถคันนี้นะที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนั่นก็คือ เจ้าตัว Roller Shutter นั่นเองนะคะคันนี้ติดเป็นของตัว Hammer นะคะ อ่ะคันนี้นะคะเป็น Roller Shutter นะคะของเจ้าตัว Hammer แต่ว่าไม่ใช่ไฟฟ้านะเขาจะเป็นตัวแบบ manual นะคะ ถามว่าเออน้องป๊อปพี่ติด roller แล้วมันกันน้ำขนาดนั้นเลยไหม อันนี้น้องต้องบอกตรงๆว่าเจ้าตัว roller shutter ค่ะ เขาสามารถกันน้ำอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะไม่ได้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ต้องแจ้งพี่ๆไว้ก่อนนะคะ เผื่อบางทีแบบว่าติดไปแล้ว เอ้ยทำไมน้ำเข้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ติดได้นะเพื่อป้องกันของนะคะ แล้วก็วิธีการใช้งานง่ายมากๆ พี่เขาจะมีเชือกมาให้นะคะ แค่ดึง ไปทางด้านขวานะคะ ให้ดังกิ๊กแล้วก็สามารถปล่อยได้เลยนี่ สบายนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนไม่อยากแบบว่า เอ้ย ระบบไฟฟ้าอะไรให้วุ่นวายนะคะ ก็สามารถใช้เป็นตัว Hammer นะคะ ที่เป็น manual แบบนี้ได้ และที่สำคัญนะคะ ทางด้านข้างนะสองฝั่งเขาจะมีเจ้าตัวหลอดไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ นี่สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ เปิดปิดได้นะคะ ถ้าเออเขาเรียกว่าถ้าจอดรถนะคะ ในที่มืดนะ หรือว่าตอนกลางคืนนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะ เพราะว่ามีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ นี่ ถามว่าใช้ง่ายขนาดไหนน้องผู้หญิงตัวเล็กแค่นี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาท้ายเข้าไปเลย นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Ranger XLS คันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะ อยากได้ชุดแต่งนะคะ หรือว่าอยากปรึกษาไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันรถนะคะ เรื่อง Finance หรือว่าเรื่องอื่นๆก็สามารถติดต่อป๊อปได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง ค่ะ หรือว่าใครนะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงโชว์รูมเราอยู่พระรามห้านนทบุรีใช่ไหมป๊อปสามารถเอารถไปทดลองขับให้ที่บ้านนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะและที่สำคัญนะคะ เรื่อง Finance Showroom เราจะมีพี่เจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อนะคะ คอยดูแลให้ในทุกๆเคสเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะออกรถตอนนี้ออกรถตอนปีใหม่หรือว่าออกรถตอนไหนๆอยากได้ที่ปรึกษาค่ะปรึกษาป๊อปได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง แล้วให้ป๊อปได้เป็นที่ปรึกษาของพี่ๆทุกๆคน อย่าลืมโทรมานะคะ